Janome.
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการปรับลดฟันจักรของระบบ Mechanic นะคะ หรือระบบกระสวยตั้งกันค่ะ เรามาดูวิธีการปรับลดฟันจักรกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ลูกค้าถอดกล่องอุปกรณ์ออกค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เปิดฝาด้านล่างตัวนี้ลง ตัวปรับลดฟันจักรจะอยู่ทางด้านขวามือนะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะ นี่ และพอเวลาลูกค้าต้องการปรับลดฟันจักรลูกค้าให้กดตรงนี้ลง แล้วก็ดันไปทางด้านขวามือนะคะ อย่างนี้ แล้วก็ดัน จะเป็นในลักษณะเช่นนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะปรับลดฟันจักรลงแล้ว นี่ค่ะ เมื่อกี้เราปรับลดฟันจักรแล้วใช่ไหมคะ นี่ ตัวนี้ฟันจักรจะไม่โผล่ขึ้นมานะคะ ไว้สำหรับใช้งาน free motion หรือว่าเดินเส้นอิสระในการทำชิ้นงานต่างๆค่ะ วิธีการเอาฟันจักรขึ้นมานะคะ ลูกค้าดันตรงนี้ค่ะ ดันลงแล้วก็ผลักมาฝั่งซ้ายมือ อย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็หมุนวงล้อ หมุนวงล้อเพื่อให้ฟันจักรขึ้นมาลักษณะเช่นนี้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ฟันจักรจะขึ้นมา เย็บงานใช้งานได้ปกติค่ะ